ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ก็ ได้รับรางวัล 50 influential people ค่ะ ใช่ ทั้งคู่เลย
เหมือนกันค่ะเป็นรางวัลเดียวกันค่ะ
เราได้รับอะไรคะหลิง อ๋อเป็น
รางวัลเดียวกัน
ไงบ้างคะกับการได้รับรางวัลความรู้สึกเราเป็นไงบ้าง
ความรู้สึกเหรอคะ ตื่นเต้นมากวันนี้คนเยอะมากค่ะแล้วก็ดีใจที่ได้รับรางวัลนี้ค่ะ
อันนี้เป็นรางวัลแรกไหม หรือว่า
อันนี้น่าจะเป็นรางวัลถือว่าเป็นต้นๆแล้วกันค่ะ
ใช่ค่ะถือว่าเป็นต้นๆเหมือนกัน
รางวัลต้นๆที่เราได้รับค่ะเพราะว่าซีรีส์ใจซ่อนรักเพิ่งจะ on air ไปแล้วก็นี่เป็นรางวัลอีกรางวัลหนึ่งที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเราที่มีแรงทำงานอีกต่อไปค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ แล้วก็ช่อง3แล้วก็แฟนคลับทุกคนที่ คอย supporting us แล้วก็ทำให้พวกเรามาถึงตรงนี้ค่ะ
ใช่
วันนี้ถือว่าเป็นการออกงานคู่กันเดินพรมแดงด้วยความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง่คะ
ใช โหหลิงตื่นเต้นมาก
คนนี้ตื่นเต้นมาก
ยังตื่นเต้นเหรอคะพี่หลิง
ตื่นเต้นค่ะ
ต้องหาเรื่องชวนคุยไม่หยุดตลอด 2-3 ชั่วโมง เพราะว่า <laughs> เขาตื่นเต้นจริงๆ เขาตื่นเต้นมาก เพราะว่าแบบ
คนเยอะนิดนึงค่ะแล้วก็เป็น
คนเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือหลิงไม่ได้ออกงานแบบนี้นานแล้ว ค่ะก็เลยแบบตื่นเต้นนิดนึงก็โชคดีที่มีน้องออมคอยช่วยแล้วก็เมื่อกี้ อ๋อ ก็รู้สึกว่า ดีใจที่ได้มา
อืม
ใช่
ดีใจที่ได้มาเหมือนกันค่ะ
น้องออมทำยังไงให้พี่หลิงหายตื่นเต้นคะ
หนูชวนคุย108มากพี่ คือหนูชวนคุยจนไม่รู้จะชวนเรื่องอะไรแล้วอ่ะ
ครับ
แบบสร้อยเธอสวยนะ
เออ
ชวนคุยไปหมด
มีอะไรติดหน้าเราหรือเปล่า
เออแล้วเป็นไงคะอาการตื่นเต้นเราลดลงบ้างไหมคะ
ไม่รู้ต้องถาม
หรือตื่นเต้นกว่าเดิมคะพี่หลิง
ดีขึ้นดีขึ้นค่ะดีขึ้น
อ่า พอน้องชวนคุยแล้วเราคุยตอบโต้ยังไงไหม
แล้วก็คุยด้วยคุยด้วยอยู่แล้วค่ะ
มีอยู่ดีๆยิ้มแปลกด้วย
อืม
อยู่ดีๆยิ้มแปลกๆใส่
คือเหมือนแบบตื่นเต้นจนยิ้มยิ้มไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
เป็นอะไร
ต้องให้น้องออมช่วยนิดนึง
ค่ะอ่ะขออนุญาตถามถึงเรื่อง
ขออนุญาต ไปแฟนมีต
แฟนมีตเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างคะ
ก็ ฟิลิปปินส์
ศิลปินล่าสุดค่ะก็ดีใจมากแฟนๆฟิลิปปินส์ก็คือต้อนรับเราอย่างอบอุ่นแล้วก็รู้สึกว่าเขา enjoy ไปกับเรามากๆก็รู้สึกดีใจที่มีโอกาสไปหาเขาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ตื่นเต้นเหมือนกัน เราก็รู้สึกว่า เป็นเหมือนครั้งนี้เราคงเลือกเพลงที่แบบทุกคนสามารถร้องตามได้ เป็นครั้งแรกที่แบบได้ยินเสียงแบบคนทั้งฮอลล์ร้องเพลงไปพร้อมกับเรา มันทำให้แบบเหมือน energy ในฮอลล์มันเยอะมาก แล้วเราก็มีความสุขไปกับแฟนๆด้วย
เป็นไงบ้างคะ moment วันนั้นเราปลื้มปริ่มมากน้อยแค่ไหนคะเห็นแฟน
ปลื้มปริ่มไม่ว่าเราจะไปประเทศไหนเราก็ปลื้มปริ่มหมดค่ะแบบแฟนๆก็คอยต้อนรับเราแบบเต็มฮอลล์ทุกประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจค่ะ
โดนตกไปเยอะไหมคะ
ต้นตกคืออะไร
ต้องโดนตก
ตกคืออะไร
ตกแบบว่าทำให้ชอบ
ทำให้ชอบ
ชอบแฟ
ตกหลุม
น
ตกหลุมรัก
รักทำให้
แฟนๆตกหลุมรัก
ตกหลุมร
ใช
เรา
ัก
ให้คนมาชอบเราเยอะขึ้น
่
อ๋อโดนตกเหรอ
ก็ต้องดูยอด engage เหรอ
เออ
ต้องดูอะไร
เสียงตอบรับ
เสียงตอบรับ
อ๋อ
กระแสแ
ตอบรับกรี๊ดแรงกรี๊ด
สนามบิน
อืม
สนามบิน
แฟนคลับมาต้อนรับ
ก็คนเยอะค่ะใช่
อืม เดี๋ยวมี plan ต้องไปประเทศไหนยังไงอีกบ้างคะ
ตอนนี้เหรอคะ มีที่จีนค่ะ
อืม
ที่จีนอีกที่หนึ่ง
เรามีเตรียมพร้อมอะไรยังไงบ้างกับ
เราก็คือทุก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 แฟนมีตเราก็จะเตรียมเพลงที่เราแบบตั้งใจมีความหมายมอบให้กับแฟนๆอยู่แล้วค่ะใช่
อย่างนี้หลิงจะได้ร้องเพลงภาษาจีนให้แฟนๆฟังเลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะจริงๆ แฟนมีตฮ่องกงกับมาเก๊าหลิงร้องกวางตุ้งไปแล้วส่วนฟิลิปปินส์ร้องเพลงสากล จีนเราก็ต้องร้องเพลงจีนแล้วแหละ
อืมเตรียมไว้หลายเพลงไหมคะน้องหลิง
ใช่ค่ะ มีเลือกไว้บ้างค่ะที่แฟนๆน่าจะชอบ
อืม อืมน้องออมล่ะ
หนูเหรอ
เพลงจีน
จะเป็นอะไรใหม่ๆนะ
อะไรใหม่
ถ้าร้องเพลงจีนจะเป็นอะไรใหม่ๆก็ต้องคอยดูค่ะว่าออนจะร้องเพลงอะไรภาษาอะไร
สำหรับโชว์ล่ะคะ
สำหรับโชว์ก็ ต้องเก็บไว้ก่อนต้องอุบไว้ก่อน
แฟน meet เดี่ยวที่จีนนี่ fan meet เดี่ยวที่จีนนี่ตื่นเต้นไหมที่ออกเดี่ยวเลย
ตื่นเต้นค่ะเพราะปกติเรารู้สึกว่า เราจะไม่ตื่นเต้นถ้าเรามีเพื่อนอยู่แต่ว่า พอไปถึงจุดนั้นแล้วมันต้องเดี่ยวอ่ะมันก็เลยกังวลใจนิดนึงต้องยอมรับว่าครั้งนี้กังวลจริงๆว่าแบบ จะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
ค่ะ สำหรับหนูเหรอจริงๆก็ถือว่ากลับบ้านหนูละกันก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นไหม ก็อาจจะคือทุกครั้งที่ก่อนขึ้นเวทีหนูก็ตื่นเต้นอยู่แล้วแต่ว่าคือบ้านหนูหนูก็รู้สึกว่าสบายใจขึ้นมาหน่อยค่ะ
รับบทเป็น CEO แล้วล่าสุด
โอ้ย CEO Always Wonder ค่ะก็
Always Wonder
ฝากด้วยนะคะชุด Always Wonder นะคะสามารถติดตามได้ทาง IG Always Wonder แล้วก็กดสั่งซื้อได้ทาง พูดได้ปะ <laughs> Line นะคะ Line Shop ค่ะ มีเสื้อมีหมวกมีกระเป๋าม
ใช่ค่ะ
ี กระติกน้ำ
เอาใจช่วยให้ทุกคนชนะ Top Spender คนนี้ให้ได้นะคะ
เออนี่แม่นี่แม่
เออ ขิงกันแบบนี้เลยเหรอคะเอาสิ
ต้องทำแบบไหน
ก็อยู่แล้วหนูได้ใส่ก่อนคนอื่นนะพี่
อันนี้ขิงใช่ไหม
นิดนึงพี่
อันนี้แจ้งให้ทราบค่ะ
ยังไงใส่คนแรกแล้วความรู้สึกมันเป็นยังไงล่ะคะ
ก็อยากขิงค่ะ
ก็คนแรกเฉย
ก็คนแรกเฉยๆ ก็แค่อยู่เต็มไอจีเลยก็แค่นั้นก็ขิง
อันนี้ต้องจ่ายค่าพรีเซนเตอร์ด้วยไหมคะค่าแบรนด์ใส่ชุดใส่อะไรอย่างนี้
เปล่าเขาต้องเป็น top spender เขาต้องซื้อกับเรา
ใช่
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูป